สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องการพยากรณ์ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ และก็จะเน้นการดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ และในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตารายปักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม ปี 2567 นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 67 นะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อให้เข้ากับชีวิตของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ และคำพยากรณ์ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี 2567 นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณมีดาวพระอังคาร เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวค่ะ และในขณะนี้ดาวพระอังคารก็โคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี และโคจรร่วมกันกับดาวพระราหู ดาวพระอังคารและดาวพระราหูต่างก็เป็นดาวธาตุลมทั้งคู่ เมื่อโคจรมาเจอกัน ลมกับลมมาเจอกันก็ย่อมเป็นลมก้อนใหญ่มากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคก้อนใหญ่ค่ะ และจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาแต่ในขณะเดียวกัน เมื่อดาวธาตุลมมาเจอกันแบบนี้ จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความใจร้อน อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย คุณก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดวงชะตาของคุณหลังจากที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้ายราศีแล้วนั้น เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิด และมีตำแหน่งที่เรียกว่าจุลจักรค่ะ ดังนั้นโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน การงาน โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ คน support คนเมตตา คนสนับสนุน จะส่งผลมายังชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดนี้ ก็ได้อยู่ร่วมกันกับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอาทิตย์ด้วยค่ะ ข่าวดีในเรื่องของชื่อเสียง โชคลาภ ความสำเร็จทางด้านการงาน จะเห็นผลได้ชัดเจน ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงาน สมัยมองว่าในจังหวะปักหลังของเดือนพฤษภาคม ปี 2567 นี้ ชาวพิจิกมีโอกาสที่คุณจะได้จัดการงานค้างๆคาๆเก่าๆ อะไรที่คุณยังจัดการไม่เสร็จช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ทำให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่มีงานเก่าค้าง ไม่มีสิ่งใดที่ต้องเป็นกังวล และตัวคุณก็เตรียมพร้อมที่จะเริ่มสิ่งใหม่หลายๆคนนะคะ อยากจะย้ายงาน อยากจะไปที่ใหม่ คุณก็มีการจัดการหรือสะสางกับงานที่เก่าเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีอะไรให้คนอื่นพูดถึงคุณในแง่ลบได้ค่ะ จัดการภาระหน้าที่ของตัวเองเสร็จสิ้น ก็ย้ายไปที่ใหม่ได้อย่างสบายใจ นี้ในกรณีที่คุณต้องการย้ายนะคะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดไม่ได้ย้าย ยังอยู่ที่เดิม ก็มีเกณฑ์เคลียร์งานเก่างานค้างคาค่ะ มันเหมือนเป็นจังหวะที่เจ้าลัคนานั้นมีความกระตือรือร้น มีพลังงานสูง คุณจัดการเคลียร์ปัญหาเก่าๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอค่ะ หลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แน่นอนค่ะ มันก็ยังต้องมีปัญหาทางการงานเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องบริวาร แต่อย่างไรก็ตามด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถของคุณ สามารถที่จะเอาอยู่ค่ะ ไม่ว่าปัญหาใดจะเข้ามา ในระยะก่อนหน้านี้ ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้ทำการโคจรอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาทำให้ชาวพิจิกนั้นผ่านพ้นมาหลายเรื่องหลายราว เจอประสบการณ์หนักๆมาเยอะค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสย้ายออกจากเรือนอริแล้ว แล้วก็มาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณมาอยู่ในเรือนปัตตนิ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีชาวพิจิกดวงชะตาของคุณมันเหมือนเป็นการฟื้นตัวครั้งใหญ่นะ มันเป็นการเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาที่มีความสำคัญต่อคุณอย่างมาก สมัยมองว่าจังหวะตรงนี้นะคะ จะเป็นสัญญาณดีๆ ในการที่ตัวคุณจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องการเงิน ในแง่มุมของการงานตัวคุณจะมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหลายๆคนได้มีการปรับเงินเดือนหรือถ้าคุณได้แยกออกไปอยู่อีกแผนกหนึ่งได้ย้ายออกไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยการันตีความสามารถนะคะ หรือมีรางวัลติดตัวไป ชาวลัคนาราศีพิจิกจากที่คุณเคยต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ตัวคุณเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นค่ะเป็นคนที่มีประสบการณ์มีวุฒิภาวะรู้ว่าอะไรควรทำรู้ว่าจังหวะไหนควรพูดหรือไม่ควรพูด นะคะรู้ว่าจะเอาตัวรอดต่อสถานการณ์ไหนนั้นๆอย่างไรเนี่ยเป็นลักษณะนี้คือมีความชาญฉลาดแล้วก็มีไหวพริบที่ดีมากๆจนทำให้หลายๆคนเนี่ยยอมรับ ตัวคุณมากขึ้นนะคะในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางเพราะงานด้วยคำพูดการเจรจาการติดต่อการเดินทางจะส่งผลส่งโอกาสที่ดีต่อด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะมีเกณฑ์การวางเนื้อวางตัวดีขึ้นค่ะ และมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่ทำธุรกิจ มีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเอง ก็จะเริ่มมีความคึกคักทางด้านการงานเข้ามานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่ทำธุรกิจ จะเริ่มมีความคึกคักตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้ว แล้วก็ยังสืบเนื่องมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะทำให้การเงินเนี่ยมันขยับดีขึ้นเมื่อการงานคุณคึกคักเงินก็จะดีขึ้นตามค่ะ ในระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณต้องพยายามเอาใจใส่หรือว่าให้เครดิตกับลูกน้องบริวารให้มากนะคะ บางทีเนี่ยการได้รับคำชมจากหัวหน้างานเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจ มากกว่าการที่ได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงานนะคะ หากลูกน้องบริวารทำงานแล้วดีทำงานแล้วคุณพอใจ ชื่นชมเขาให้กำลังใจเขาให้เครดิตเขาค่ะ แบบนี้จะเป็นการส่งเสริมที่ดีอย่างมากต่อการทำงานของคุณและบริวารนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้เป็นหัวหน้า ตัวคุณเป็นลูกน้องเป็นบริวาร การทำงานอะไร ให้พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมแบบนี้ดีแล้วใช่ไหมก็พยายามถามพยายามขอคำแนะนำนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะตกผลึกตัวของคุณได้ แล้วก็มีลู่ทางของตัวเองในการจัดการ สมัยมองเห็นถึงความมั่นคงทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะว่ามันจะมีเกณฑ์เข้ามาชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินการทองนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนอริช่วงก่อนหน้านี้โอ้โหการเงินหนักหน่วงจริงๆค่ะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพ การซ่อมแซมบ้านรถนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการเดินทาง รวมไปถึงภาระหนี้สินต่างๆ คุณใช้เงินมันหนักมากเยอะมากนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องเอาเงินเก็บเงินเก่ามาใช้ แต่ในระยะนี้ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณมาอยู่ในภพเรือนที่ดี ส่งผลทำให้การเงินเนี่ยค่อยๆดีค่ะ มันจะไม่ได้ดีแบบปุบปับฉับพลันหรือดีแบบทันทีทันใด เพราะดาวพระพฤหัสจะสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีเต็ม ดังนั้น ผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน1ปีนี้แน่นอนค่ะ แต่มันจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา แล้วก็ลักษณะการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่าการเงินเนี่ยจะขยับดีขึ้นมาก รายรับจะดีขึ้น มีเงินเข้ามาจากหลายทางค่ะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานหลายทางก็ได้ มีเงินเข้ามาจากงานหลักงานประจำของคุณนี่แหละนะคะ แต่มันจะได้มากขึ้น เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ได้กำไรจากการค้าการขายมากขึ้น คือดวงในเรื่องของการเงินการทองเปิดกว้างมาก เรียกได้ว่าดวงการเงินเนี่ยฟื้นตัวอย่างดีเลยสำหรับชาวพิจิกนะคะ แต่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง คนคดโกง คนหลอกลวงยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องใช้ไปกับการซ่อมแซม ของเสียของพัง เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ภายในโรงงาน ภายในบริษัทของคุณนะคะ หรือว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีโชคลาภด้วยนะคะยังมีโชคลาภจากคนที่เป็นเพศหญิงคนเพศหญิงคนนี้จะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณก็ได้แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณเป็นประจำลักษณะนี้ค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพนะคะชาวพิจิกให้ระมัดระวังเรื่องระบบขับถ่ายกระเพาะนะคะรวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะด้วยแล้วก็เรื่องของการท้องเสียท้องผูกหรืออาหารเป็นพิษ นอกจากนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องความเครียดนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของหลายๆโรคเลยความเครียดเป็นบ่อเกิดของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเป็นบ่อเกิดของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นบ่อเกิดของการปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็เรื่องของโรคกระเพาะด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลความเครียดของตัวเองให้ดีนะคะชาวพิจิกหลายๆคนคาดหวังในผลงานคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสมัยอยากจะบอกค่ะ อยากจะให้คุณคิดแบบนี้ค่ะคิดซะว่าไม่ทุกข์ก็สุขแล้วขอแค่ไม่ทุกข์นะขอแค่ไม่ทุกข์ก็เป็นความสุขแล้วขอให้คิดง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งไปวาดฝันหรือว่าไปตั้งเป้าหมายอะไรใหญ่โตแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความฝันไม่ได้นะคะคือดวงชะตาของคุณมันอยู่ในจุดที่เริ่มฟื้นตัวเพราะฉะนั้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีสิ่งดีๆมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนคนที่มีคู่จะได้วางแผนแต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวคนที่ยังไม่มีคู่จะมีโอกาสได้เจอคนที่จิตใจดีค่ะนี่คือจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะเจอคนดีอ่ะ คุณจะเจอคนที่เข้าใจคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่เขา เป็นผู้นำมีสภาวะของการเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ให้ในขณะเดียวกันด้วยถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่ยังโสดเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขมีความสบายใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่างมากเลยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวแห่งความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ